สวัสดีครับจากท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า WAVE100 คันนี้นะครับ เป็นรถของเจ้าปอนปอนนะฮะ ก็หลายเดือนแล้วนะครับที่ไปซื้อมานะครับ จากเชียงกงแถวๆโคกสะอาดนะฮะประคนชัยนะครับ ซื้อมา 4,000 นะครับก็บอกน้องๆนะครับว่าจะเอามาปั้นมาแต่งมาเติมมาเสริมมาหล่อนะฮะ ก็ นานนะครับอย่างที่เห็นนะฮะก็ใช้เวลาตอนแรกว่าจะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งนะฮะ ไปไปมามาไม่เดือนหนึ่งนะครับปาไปเกือบ3 เดือนเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปเมื่อกี้ที่ผมลงนะฮะก็มีน้องๆนะฮะ คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ ทักเข้ามาในเพจนะครับแล้วก็ทางไลน์นะฮะ ถามนะครับเกี่ยวกับ อะไหล่แต่ละชิ้นนะครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ อยากดูงบประมาณนะฮะว่ามันหมดเท่าไหร่อยากรู้งบประมาณนะครับที่ทำนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายนะครับ ทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะฮะ อ่ะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับวันนั้นไปซื้อรถกับเจ้าปอนปอนนะครับรถคันนี้เป็น WAVE100นะครับ ซื้อมา 4,000 นะครับ ซื้อมา 4,000 บาท แล้วก็ ผมทำเครื่องใหม่ ทำลูกเคียร์53มีสปริงวาล์ว แล้วก็มีแคม แผ่นคลัตช์ใหม่สปริงกดคลัตช์ ทำสีเครื่อง โอ้จำไม่ได้นะครับ อ่ะแต่เอาคร่าวๆนะครับ ชุดฝาข้างนะครับชุดคอนโซลตัวนี้นะครับผมซื้อมาวันนั้นมัน 3,000 กว่านะฮะ ประมาณ 3,800 นะครับวันนั้นนะครับผม ชุดฝาข้างนะครับประมาณ 3,800 สีแดงนะครับ ไม่รวมสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ชุดหนึ่งวันนั้นประมาณ180 บาทนะครับสติกเกอร์นะครับ180 บาท นะครับผม อ่ะแล้วก็ จานฉายตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของ HM นะครับตัวนี้280นะครับ จานฉายนะครับ แล้วก็ ปั๊มบนตัวนี้นะครับ190 บาทนะครับ190 บาทนะครับ ปลอกแฮนด์คู่หนึ่ง100 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ ขอบล้อของ FALCON แบบยกขอบ ตัวนี้นะครับ480นะครับ480 480 นะครับ จานเจาะไล่เบา ของเวฟนะฮะ299ปั๊มตัวนี้400กว่าบาทนะครับ490น็อตพวกนี้ก็ ตัวละ45 45 35 35เพลา150นะครับ แล้วก็ดุมหน้าใช้ของ wave 110i นะครับ290 บาทเป็นดุมยาสกินะครับชุดหน้าแปลงเป็นของ wave 110i หมดเลยนะครับ ขาเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับ100กว่าบาท ยางพักเท้า ส่วนท่อนะครับก็ ที่นำเสนอที่รีวิวนะครับเป็นของโอราชบุรีนะครับ ตัวนี้ 1,280 นะครับ 1,280 เป็นผ่าหมกนะครับถ้าผ่าดังก็ 1,380 ผ่าลั่นก็ 1,480 นะครับตัวนี้นะครับ ของโอราชบุรีนะครับผมใช้ผ่าหมกนะครับ ยังไงก็โล่งอยู่แล้วนะครับวิ่งดีนะครับแต่ผมไม่ชอบเสียงดัง แล้วก็โช้คตัวนี้ก็ จีซ่า340 มิล นะครับ ก็ 2,290 นะครับ กระบอกข้างในนะครับโกซีรีส์สีทอง กระบอกแก๊สแบบหยาบนะฮะผมเลือกใช้แบบหยาบผมชอบแบบหยาบนะครับ บางทีน้องๆเขาชอบแบบใสแบบเงาก็มีนะครับ มีทั้งกระบอกข้างในดำ หยาบกระบอกข้างในดำเงา แล้วก็กระบอกข้างในทองหยาบกระบอกข้างในใสนะครับมีหลายรุ่นนะครับสำหรับ จีซ่าแล้วก็มีตั้งแต่320 340นะครับผม แล้วก็เบาะนะครับผมใช้ของเอกนาทอง ผมเอาเบาะตัวเดิมนะครับแต่ใช้ผ้าเบาะของเอกนาทองนะครับตัวนี้นะครับผม เอามาหุ้มเองนะครับ ดุมหลังก็เป็นของเวฟนะครับ 110i เวฟประวานใส่ได้ ตัวนี้ก็เป็นของเทพอสูรน้อยนะครับมันจะยาวหน่อยใส่แล้วมันจะเบรกดีนะครับเบรกหลัง ก้านเบรกผมใช้ของหนุ่ยนะครับแข็งแรงทนทาน เส้นหนึ่งก็ตกไปประมาณ280 บาทนะครับ ตัวยันก็เป็นของธรรมดานะครับ เป็นแบบสีธรรมดานะครับ อาร์มหลังเป็นของปาวานนะครับตัวนี้ มันจะมีอยู่3ราคานะครับอาร์มปาวานที่เป็นแบบนี้นะฮะ จะมีอยู่500กว่าบาทและก็มีอยู่ประมาณ700กว่าบาทถ้าเป็นแท้ศูนย์นะครับตกอยู่ประมาณ900กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมใช้ของกลางๆนะครับ แล้วก็ที่น้องๆถามนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบูทปาวานอาร์มปาวานนะครับกับอาร์มของ wave 100นะครับไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากของปาวานกับ wave 110i เท่ากันรูตรงนี้จะเป็นรูเบอร์17นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์14นะครับ ผมเอาบูทของอัดบูทปาวานออกนะครับแล้วก็ใส่บูทของเวฟ แล้วก็ใส่บูทของ wave 100เข้าไป แล้วผมเชื่อมด้านในนะครับเชื่อมด้านในนะฮะเป็นรอบข้างในหมดเลยนะครับ และรองแหวนนะครับข้างในอย่างละ2ตัว2ตัว แล้วก็ตรงนี้ มันติดนะฮะติดท่อนะครับ เนื่องจากว่าอาร์มประวานมันกว้างหน่อยนะครับผมต้องรองแหวนนิดหนึ่งนะครับประมาณ5ตัวนะฮะ ให้มันขยายออกมานะครับผม เป็นงานแปลงนะครับ ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ สีนี้ก็พ่นผมชอบแบบหยาบๆมากๆนะครับที่จริง พ่นแบบละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่แบบละเอียดกว่านี้นะครับสวยนะครับหยาบก็สวยนะครับแล้วแต่คนชอบ เพราะมันมี2หัวนะครับตัวนี้นะครับผมแต่แบบละเอียดนะครับเวลาเราดูไกลๆก็จะเหมือนธรรมดาทั่วไปนอกจากมาดูใกล้ มันจะถึงว่าหยาบละเอียดเป็นงานหยาบนะครับละเอียดนะครับแต่แบบหยาบแบบนี้ถ้าเราดูไกลๆมันก็จะเป็นหยาบมาดูใกล้ก็ยิ่งหยาบนะครับมันก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่าสีมันสีพวกนี้นะครับมันสีทรายนะครับมันมี2หัวให้นะครับหัวละเอียดกับหัวหยาบนะครับผม ขาเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ100 กว่าบาท ขาตั้งผมใช้แบบย่อรูปตีน สเตอร์นะครับผมใช้29ฟัน โซ่โอซากิสีเขียวนะครับ ก็ ถ้าจะพูดว่า สวยมากไหมก็ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะครับพอประมาณ ก็พอสมควรนะครับ อะไหล่ก็ไม่ใช่ว่าจะเทพหมดเลยนะครับเป็นอะไหล่กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับไม่ดีและก็ไม่ถึงว่าเทพนะครับเป็นอะไหล่แบบกลางๆ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เน้นใช้งานนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นบูทมาตัดนะครับรองนะครับผมไม่ได้ใช้สายไม้นะฮะ เอาแบบง่ายๆดีใช้งานนะครับผม กล่อง CDI ผมใช้กล่องสีส้มนะครับอัตราการบิดการเร่งดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ สายปลั๊กหัวเทียน สายปลั๊กหัวเทียนนะครับที่ผมเคยนำเสนอนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับ นะครับเห็นเขียวๆหน่อยนะฮะสายปลั๊กหัวเทียนนะครับผม เป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็85 บาทนะครับ สายประคองดิสเบรก ตัวประคองสายดิสเบรกนะครับ นี่นะครับผมก็ข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่งพองามนะครับ ไม่ได้เลิศเลอเท่าไหร่นะครับผมก็พอไปวัดไปวา แค่นั้นเองนะครับผมเอาไว้ใช้งานนะฮะ เน้นใช้งานนะครับ ก็อย่างที่น้องๆเห็นนะครับก็ พอใช้ได้นะครับ เราอาศัยนะครับเน้นใช้งานนะครับผม เน้นใช้งานนะครับ อะไรก็กลางๆนะครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจานฉายนี้นะครับผมจะใส่เป็นหลอด LED กับหลอดโปรเจคเตอร์นะฮะคอยดูนะครับ บางทีอาจจะเป็น LED ทั้งสองข้างนะครับ อาจจะเป็นหลอด LED ทั้งสองข้างนะครับ ให้มันสว่างหรือไม่บางทีก็ LED ข้างหนึ่งโปรเจคเตอร์ข้างหนึ่งนะครับ น่าจะวันสองวันนี้เดี๋ยวผมจะทำใหม่นะฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็ สรุปนะครับรถคันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆที่เป็นกำลังใจให้มากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ และน้องๆที่อยากฟังเสียงท่อนะครับก็ เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม หรือจะดูวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดีกว่าเพราะว่ากระเทินรีวิวแล้วนะครับ ที่จริงก็วันนี้ด่วนนะฮะแป๊บหนึ่งครับ เสียงท่อก็อย่างที่เห็นนะครับ และอีกอย่างนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะฮะคาบูออกนะครับ ผมจะใส่เป็นคาบู2จังหวะนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับ โปรเจกต์ของผมนะครับผมจะเปลี่ยนออกนะครับใส่เป็นคาบู2จังหวะนะครับ เนื่องจากใส่คาบูนี้แล้วนะครับบิดไม่ค่อยดีนะครับ รถไม่วิ่งเลยนะครับผม ว่า ทั้งลูกทั้งแหวนนะครับผมทำมานะฮะมาใส่คาบูเดิมมันก็ไม่ใช่นะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ